อภิธรรมภาชนี ห้าร้อยสิบแปด อิทธิบาทสี่คือ ภิกษุในศาสนานี้ หนึ่ง เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทสมาธิปธานสังขาร สอง เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยะสมาธิปธานสังขาร สาม เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยจิตตสมาธิปธานสังขาร สี่ เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิปธานสังขาร ฉันทสมาธิปธานสังขาร ห้าร้อยสิบเก้า ก็ภิกษุเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทสมาธิปธานสังขารเป็นอย่างไร ภิกษุในศาสนานี้เจริญฌานอันเป็นโลกุตระอันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพานเพื่อประหารทิฏฐิ เพื่อบรรลุปฐมภูมิ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวก เป็นทุกขาปฏิปทา ทันธาภิญญา อยู่ในสมัยใด ในสมัยนั้น ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยฉันทสมาธิปธานสังขาร ห้าร้อยยี่สิบ ในคำเหล่านั้น ฉันทะเป็นไฉน ความพอใจ การทำความพอใจ ความใคร่เพื่อจะทำ ความฉลาด ความพอใจในธรรมอันใด นี้เรียกว่า ฉันทะ สมาธิเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิตละถึง สัมมาสมาธิ สมาธิสัมโพชฌงค์อันเป็นองค์แห่งมรรค นับเนื่องในมรรคอันใด นี้เรียกว่า สมาธิ ปธานสังขารเป็นไฉน การปรารภความเพียรทางใจ ละถึง สัมมาวายามะ วิริยะสัมโพชฌงค์ อันเป็นองค์แห่งมรรค นับเนื่องในมรรคอันใด นี้เรียกว่า ปธานสังขาร ภิกษุเป็นผู้เข้าไปถึงแล้ว เข้าไปถึงแล้วด้วยดี เข้ามาถึงแล้ว เข้ามาถึงแล้วด้วยดี เข้าถึงแล้ว เข้าถึงแล้วด้วยดี ประกอบแล้วด้วยฉันทะสมาธิและปธานสังขาร ดังกล่าวมานี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า ประกอบด้วยฉันทะสมาธิปธานสังขาร ด้วยประการฉะนี้ ห้ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คำว่า อิทธิได้แก่ ความสำเร็จ ความสำเร็จด้วยดี การสำเร็จ การสำเร็จด้วยดี ความได้ ความได้อีก ความถึง ความถึงด้วยดี ความถูกต้อง ความกระทำให้แจ้ง ความเข้าถึงซึ่งธรรมเหล่านั้น คำว่าอิทธิบาท ได้แก่ ผัสสะ ละถึง ปคาหะ อวิเขปะ ของบุคคลผู้บรรลุธรรมเหล่านั้น คำว่าเจริญอิทธิบาทได้แก่ ย่อมเสพ เจริญ ทำให้มาก ซึ่งธรรมเหล่านั้น โดยเหตุนั้นจึงเรียกว่า เจริญอิทธิบาท